สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ สาม เอ็ม Movie หนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Scammed in Antiquity หรือปริศนาลับล่าสมบัติสาบสูญเมื่อคนไร้บ้านคนยาจกเป็นเซียนพระคนดูของโบราณที่มีความสามารถอัจฉริยะในการดูวัตถุโบราณซื้อถูกขายแพงต้องใช้ความสามารถของเขาเนี่ยในการแก้ปมให้กับตระกูลของเขานะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรถ้าอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เรื่องราวของหนังได้เริ่มต้นขึ้นในยุคราชวงศ์ถังได้มีการประดิษฐานพระพุทธรูปนามว่าอวโลกิเตศวรหยกในหอที่มีชื่อว่าโชติช่วงซึ่งเมื่อวันเวลาเนิ่นนานผ่านไปหอโชติช่วงนั้นก็ถูกชายคนหนึ่งมีชื่อว่าเสหัวอี้เผาทิ้งทำให้เศียรพระหลุดออกจากองค์พระจากนั้นก็หายสาบสูญไปจนกระทั่งในยุคสาธารณรัฐพ่อค้าของโบราณได้ถูกจัดตั้งขึ้นครับภายใต้ชื่อห้าบุปชาติมีห้าตระกูลรวมกันและได้ดันด้นค้นหาว่าเศียรหยกขององค์พระเนี่ยอยู่ที่ไหนจากนั้นก็เจอแล้วก็เก็บรักษาไว้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งมีคนคนหนึ่งครับทำให้สมบัติแห่งชาติอันนี้เนี่ยหายสาบสูญไปในต่างแดนซึ่งนำมาสู่ความวิบัติอันใหญ่ยิ่งและชายคนนี้นี่แหละที่ถูกประนามเขาคือปู่ของพระเอกนะครับส่วนเด็กคนนี้เนี่ยก็คือพ่อของพระเอกที่กำลังดูพ่อของตัวเองกำลังถูกสังหารซึ่งปู่ของพระเอกก็คือหนึ่งในห้าบุปชาติหรือหนึ่งในห้าผู้ก่อตั้งนั่นเองแต่ดันเอาไปขายให้กับพ่อค้าชาวญี่ปุ่นจึงถูกประนามว่าเป็นคนขายชาติและวันเวลามันก็ล่วงเลยผ่านไปเนิ่นนานถึงห้าสิบปีปัจจุบันวงการซื้อขายของเก่าหรือว่าของวัตถุโบราณเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆแต่ละคนนั้นไม่มีใครสนใจว่าจะเป็นของแท้หรือของเก๊สนใจแค่สิ่งที่อยู่ในมือของตัวเองเท่านั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีการออกบัตรจากห้าบุปชาติเพื่อการันตีว่านี่คือของแท้ด้วยแต่แน่นอนครับบัตรเนี่ยก็ย่อมมีปลอมทำให้ผู้คนเนี่ยก็เริ่มขาดความเชื่อมั่นในองค์กรของห้าบุปชาติไปเหมือนกันในขณะที่มีการประมูลซื้อขายของเก่ากันอยู่เนี่ยลุงคนนึงก็เอามาโวยวายครับว่าเขาเนี่ยมีตราประทับทองเหมือนกับที่กำลังยืนประมูลอยู่เป๊ะเลยซึ่งไอตราประทับทองเนี่ยมันมีแค่อันเดียวในโลกแต่ถ้าว่าลุงเนี่ยก็ดันมีซะอย่างนั้นทำให้ลุงเนี่ยก็โวยวายครับไม่พอใจมาโวยวายใส่พ่อค้าครับบอกว่าพ่อค้าเนี่ยมาหลอกขายของเก๊ให้เขาเหรอซึ่งในตอนนั้นพระเอกที่เขาได้แอบฟังอยู่เขาก็ได้แสดงตัวขึ้นมาว่าเขาเนี่ยคือหนึ่งในห้าบุปชาติเป็นทายาทที่สืบต่อกันมาเขามีความสามารถในการดูของโบราณของแท้ของเก๊แยกออกด้วยความที่ตระกูลของพระเอกถูกประนามครับทำให้เขาเนี่ยต้องตกอับขาดความน่าเชื่อถือแต่พระเอกเองเนี่ยก็อาศัยฝีมือของตัวเองในการซื้อถูกขายแพงซื้อของแท้ที่ราคาถูกและเอาไปขายในราคาบวกกำไรเพิ่มพระเอกมีความเชี่ยวชาญในด้านการทดสอบครับว่าอันไหนคือของแท้อันไหนคือของเก๊เพียงแค่เขาเนี่ยเอาเชือกมาพันกับตราประทับสิงโตทองคำแล้วก็หมุนติ้ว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 ซะยิ่งกับลูกนิมิตจากนั้นก็สังเกตว่าอันไหนหยุดช้าหรือหยุดเร็วกว่าซึ่งปรากฏว่าของลุงเนี่ยมันไม่ล้มครับพระเอกเลยวิเคราะห์ได้ว่าของลุงเนี่ยเป็นของปลอม เพราะว่าในการทำของสมัยก่อนเนี่ยมันมีการกักอากาศไว้ทำให้ส่วนฐานเนี่ยมันหนักกว่าส่วนบนพระเอกเนี่ยก็เลยมองว่าของลุงเนี่ยเป็นของปลอมแล้วก็คืนลุงไปเลยของลุงเนี่ยก็กลายเป็นขยะทันทีครับเพราะมันคือของปลอมขายไม่ได้ไม่มีราคาแต่พระเอกเนี่ยเขาก็รับซื้อไว้ในราคาที่ถูกมากๆห้าสิบหยวนแล้วคนเนี่ยก็ต่างปรบมือกันเพียบเลยบอกว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจไมตรีแถมยังแสดงฝีมือได้อย่างยอดเยี่ยมในการวิเคราะห์พอพระเอกเดินออกมาพร้อมกับตาประทับทองคำเขาก็ถูกบุคคลลึกลับจับตัวมาซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็ดูออกครับว่าพระเอกเนี่ยไปหลอกสลับของแท้กับของเก๊ครับทำให้พวกแก๊งมาเฟียลึกลับนี้เนี่ยขอซื้อต่อพระเอกเนี่ยในราคาห้าร้อยหยวนถ้าพระเอกไม่ยอมขายเนี่ยก็โดนกระทืบแน่นอนทำให้พระเอกเนี่ยต้องยอมขายกำคลี่ดีกว่ากำตดไว้เฮ้ยจากนั้นพระเอกก็ได้เงินห้าร้อยหยวนมาแล้วเขาก็เดินกลับบ้านพอพระเอกเดินกลับมาถึงแถวบ้านเนี่ยปรากฏว่าจริงๆแล้วพระเอกกับตาลุงแก่นั่นน่ะหัวกันครับแม่งเหลี่ยมทั้งคู่เพราะว่าไอ้ของตาลุงแก่เนี่ยก็คือของเก๊นั่นแหละครับมันเก๊ทั้งคู่ทั้งของตาลุงแล้วก็ของที่เอามาประมูลส่วนในพวกแก๊งมาเฟียลึกลับเนี่ยก็ตกหลุมพรางพระเอกอีกทำให้พระเอกเนี่ยได้เงินห้าร้อยหยวนมาฟรีๆซึ่งตาลุงแก่เนี่ยแกเปิดห้องเช่าอยู่นะครับแล้วก็พระเอกนี่แหละที่เป็นคนมาเช่าห้องลุงเปิดรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดถึงแม้ว่าพระเอกเนี่ยจะมีความสามารถในการดูของโบราณเป็นจริงแต่เขาก็ไม่เคยคิดจะต้มใครแล้วก็หลอกลวงใครในขณะที่พระเอกกำลังจะทำงานจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินทางมาหาเขาเธอเป็นนางเอกนะครับและเธอเนี่ยก็ทำงานให้กับสมาคมวัตถุโบราณแห่งชาติโดยเธอเนี่ยสะกดรอยตามพระเอกมานานแล้วหน้าที่ของเธอเนี่ยคือตามหาตระกูลของห้าบุปชาติเพื่อให้ไปในงานพิธีส่งมอบเศียรหยกที่ถูกขายให้กับพวกญี่ปุ่นไปโดยนางเอกเนี่ยเธอก็ยังเชื่อว่าตระกูลของพระเอกเนี่ยน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังความลับเอาไว้เพียงแต่รอวันถูกเปิดเผยเท่านั้นเองนางเอกเนี่ยเอาข่าวร้ายมาบอกว่าพ่อของพระเอกนั้นเสียชีวิตแล้วจากการถูกรถพุ่งชนเขาอย่างจังแต่การเสียชีวิตของพ่อพระเอกนั้นจะต้องมีเงื่อนงำแน่นอนเธอจึงมาตามหาพระเอกเพื่อให้พระเอกนั้นไปร่วมงานพิธีส่งมอบเศียรหยกซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพิธีส่งมอบก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นด้วยเพียงแต่กำลังรอว่าทายาทของห้าบุปชาติคนไหนที่จะเหมาะสมในการรับเศียรหยกนี้ไปดูแลต่อผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าคุโดะซึ่งเธอเป็นคนญี่ปุ่นและกำลังมองหาว่าจะคืนเศียรพระนี้เนี่ยให้กับตระกูลไหนกันแน่และคนที่ทำการคัดเลือกเนี่ยก็คือประธานหวงที่เขาเป็นคนจีนรับหน้าที่เป็นประธานที่ดูแลต่อเรื่องนี้โดยเขาเนี่ยก็เสนอชื่อของผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเย่าฮู่หลันซึ่งฮู่หลันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทายาทของห้าบุปชาติเหมือนกันเหมือนกับพระเอกเลยเพียงแต่ตระกูลของฮู่หลันนั้นไม่ได้ถูกประนามหรือเป็นหมาเน่าเหมือนกับตระกูลของพระเอกซึ่งประธานเนี่ยก็เชียร์ฮู่หลันเป็นพิเศษครับมอบเศียรหยกเนี่ยให้ฮู่หลันได้ดูแลต่อได้เลยในขณะนั้นเองเนี่ยนางเอกเธอก็พาพระเอกมาที่งานนี้ด้วยเพราะพระเอกเนี่ยก็คือหนึ่งในห้าทายาทของห้าบุปชาติเหมือนกันแต่ด้วยสภาพของพระเอกเนี่ยมาที่งานแม่งก็เมาแป๋แต่งตัวสกปรกมอซอความน่าเชื่อถือก็ไม่มีจะดูแลเศียรพระนี้ได้หรือเปล่า ทำให้ในตอนนั้นเนี่ยจึงเกิดการจัดพิธีแข่งขันกันเกิดขึ้นว่าใครสามารถแยกวัตถุโบราณแท้เก๊ได้ดีกว่ากันการแข่งขันก็เริ่มขึ้นครับพวกเขาจะต้องดูของโบราณทั้งหมดคนละยี่สิบชุดแรกๆเนี่ยก็ดูจานดูอะไรไปวิเคราะห์กันอย่างละเอียดฮู่หลันเนี่ยก็วิเคราะห์อย่างกับโคนันเลยครับนี่คือชามหูเถียนสมัยราชวงศ์ซ่งลวดลายบนพื้นผิวเริ่มจากการแกะแม่พิมพ์ออกแกะสลักทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกถ้าเกิดพลาดนิดเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ข้างในเนี่ยเสียหายได้ชามใบนี้ทั้งเบาและเงาวับซึ่งมันเป็นของแท้ที่หาได้ยากมากๆฮู่หลันเนี่ยก็วิเคราะห์ได้ตรงจุดเป๊ะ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 เลยครับคณะกรรมการก็เอามาหนังสือมาติ๊กแบบถูกทุกข้อนะในขณะที่พระเอกเนี่ยแม่งยังนั่งหลับอยู่เลยจะรอดไหมเนี่ยสภาพนางเอกเนี่ยเธอก็ต้องไปปลุกและพระเอกเนี่ยก็ได้สั่งให้เธอเนี่ยเอาอะไรก็ได้มาหนึ่งชิ้นเอากระถางนั่นแหละใกล้ๆพระเอกจับดูครับแล้วก็บอกว่ากระถางต้นไม้มังกรฟ้าขาวสมัยเฉียนหลงสองใบนี้เนี่ยดูยากว่ามาจากการลงสีแท้จริงหรือเปล่าใบซ้ายเนี่ยสีอ่อนกว่าใบขวาเนี่ยสีเข้มกว่าพระเอกดูไปยังลวดลายมังกรดูไปยังการลงสีแต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ยสีแต่ละยุคเนี่ยมันบ่งบอกครับของแท้เนี่ยมันจะมีสีที่ลงแบบธรรมชาติมีหลุดล่อนไปตามกาลเวลาดูไปยังเกร็ดมังกรแล้วก็ดูไปยังตัวหนังสืออักษรเขาเนี่ยก็จึงสรุปได้ว่ามีใบหนึ่งแท้และก็มีใบหนึ่งเก๊ซึ่งมันเป็นการวิเคราะห์ที่ถูกต้องเป๊ะๆเหมือนกันเลยภายนอกพระเอกเนี่ยดูเหมือนคนขี้เมาคนหนึ่งแต่ว่าฝีมือการวิเคราะห์ของวัตถุโบราณเนี่ยฉกาจฉกรรจ์ซะยิ่งกับบอยท่าพระจันทร์พวกเขาเนี่ยก็แข่งกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆครับไม่มีใครทายผิดเลยสักคนทั้งของเก่าวัตถุโบราณภาพเขียนถ้วยชามสังคโลกรูปปั้นเรียกได้ว่าฝีมือเนี่ยเก่งพอๆกันเลยจนกระทั่งมาถึงอันสุดท้ายของพระเอกเนี่ยเขามองว่าไอ้รูปปั้นอันนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆการขัดเนี่ยมันดูไม่สมดุลเขาเลยปาทุบทิ้งไปเลยครับบอกว่าอันนี้มันคือของเก๊แต่ในสมุดบันทึกของทีมงานเนี่ยบอกว่าอันนี้เนี่ยมันคือของแท้นะได้รับการยืนยันจากประธานแล้วก็ห้าบุปชาติแล้วด้วยแต่ปรากฏว่าสิ่งที่พระเอกทำเนี่ยมันดันถูกครับเพราะว่าไอ้ของนี้เนี่ยมันคือของเก๊แม้กระทั่งฮู่หลันเองเนี่ยก็เห็นด้วยกับพระเอกว่ามันคือของเก๊จริงๆเพราะว่าการทำของปลอมเนี่ยมันมีหลายวิธีอย่างรูปปั้นเศียรพระอันนี้เนี่ยเป็นการทำของปลอมแบบเหมาทั่วก็คือทำให้ดูเก่าและติดตะไคร่น้ำคนส่วนใหญ่เนี่ยจะดูไม่ออกจะต้องทุบทิ้งแล้วดูที่เศษหินดินปูนเพราะว่าของแท้เนี่ยจะทำจากหินทรายแต่ของปลอมเนี่ยจะทำจากหินธรรมดาทั่วไปที่มีการแปะตะไคร่น้ำซึ่งจะต้องทำลายและทุบทิ้งเพื่อดูความหยาบของข้างในนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยพวกเขาเรียกกันว่าตัดของเท็จเก็บของแท้นั่นเป็นคติพจน์ของคนจีนหรือว่าห้าบุปชาติซึ่งปรากฏว่าการแข่งขันเนี่ยมันก็เสมอกันทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูเศียรหยกพระเอกเนี่ยได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปดูเศียรหยกก่อนจนกระทั่งเขาเดินไปสัมผัสด้วยตัวเองทันทีที่พระเอกเห็นเนี่ยเขาวิเคราะห์ได้ทันทีเลยว่าเศียรหยกอันนี้เนี่ยรายละเอียดของพระเกศามันดูแปลกๆเทคนิคการแกะเนี่ยเป็นของราชวงศ์ถังก็จริงแต่ยกเว้นตรงพระเกศมาลาหรือตรงบริเวณเส้นผมนะครับที่มันมีการขัดเงาแบบผิดวิธีทำให้พระเอกเนี่ยจับสังเกตได้ว่าถ้าเกิดมันเป็นของแท้เนี่ยมันจะต้องใช้ทรายขัดหยกในหน้าใบไม้ผลิที่มันดูร่วนกว่านี้แต่คนทำของเกนี้ขึ้นมาเนี่ยกลับใช้ทรายควอตซ์และทรายแม่น้ำที่มันดูร่วนกว่าจึงทำให้เกิดรอยขรุขระดูแล้วไม่เนียนถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆเนี่ยคนก็จะคิดว่ามันเป็นรอยผุกร่อนตามกาลเวลาแต่จริงๆแล้วมันคือความไม่เนียนของการทำของเก๊ต่างหากทำให้พระเอกรู้ได้ทันทีว่าเศียรพระองค์นี้เนี่ยเป็นของเก๊ และมีคนบางคนเนี่ยจงใจทำแบบนี้เพียงแต่เขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเองจะต้องไขปริศนาเรื่องนี้ให้ได้จากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้รับจดหมายจากตระกูลของตัวเองซึ่งในจดหมายเนี่ยก็คือจดหมายของพ่อพระเอกนะครับโดยความจริงแล้วเนี่ยสมาคมห้าบุปชาติเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเศียรพระหยกอันนี้เนี่ยไม่ใช่ของแท้เพียงแต่ว่าประธานเนี่ยดันยืนยันว่าอันนี้เนี่ยเป็นของแท้ครับมันก็เลยไม่มีใครกล้าคัดค้านเพราะเขาต้องการจะรักษาตำแหน่งประธานของเขาเอาไว้คนในสมาคมรวมถึงคนญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องการให้พระเอกหาว่าเศียรพระองค์จริงเนี่ยอยู่ที่ไหนซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าปู่ของพระเอกไม่ได้ส่งมอบของแท้ให้กับคนญี่ปุ่นแปลว่าของแท้เนี่ยก็ยังอยู่ในที่เมืองจีนเพียงแต่ไม่มีใครตามหาเศียรพระหยกของแท้เจอคนในสมาคมเนี่ยก็เลยบอกว่าให้พระเอกถือโอกาสตรงนี้ตามหาเศียรพระให้เจอเพื่อเป็นการล้างมลทินให้กับตระกูลของตัวเองด้วยส่วนทางด้านประธานห้าบุปชาติเนี่ยเขาก็ได้เสนอชื่อของฮู่หลันสาเหตุก็เป็นเพราะต้องการให้ยู่หลันเนี่ยช่วยรักษาตำแหน่งประธานของเขาเอาไว้โดยเขาจะดันฮู่หลันเต็มที่เพื่อให้ฮู่หลันนั้นตามหาเศียรพระแท้ให้เจอก่อนที่จะถึงพิธีส่งมอบซึ่งฮู่หลันเองเนี่ยก็รู้เหมือนกับพระเอกเลยว่าเศียรพระหยกอันนี้เนี่ยเป็นของเก๊และเขาก็ต้องตามหาเศียรพระหยกของจริงให้เจอเหมือนกับพระเอกเหมือนกันพระเอกเนี่ยก็กลับมานอนที่บ้านแต่ทว่าไม่นานนักเนี่ยก็ได้มีกลุ่มนักเลงมาเฟียปริศนาอีกแล้วมาตามหาเศียรพระจากตระกูลของพระเอกแต่พระเอกเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเพราะเพิ่งจะมาถึงบ้านสุดท้ายพระเอกเนี่ยก็เลยโดนกระทืบฟรีและพวกมันเนี่ยก็เผาร้านพระเอกทิ้งซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนางเอกเธอก็เข้ามาช่วยพระเอกเอาไว้และช่วยชีวิตพระเอกเนี่ยออกมาจนได้ทำให้พระเอกเนี่ยเขาเริ่มที่จะแค้นขึ้นมากูแค้นไอ้เหี้ยมึงมาเผาห้องกูนะแม่งยังจะมาเอาพระกูอีกกูแค้นมึงตรงนี้บอกเลยจากนั้นพระเอกก็เริ่มแกะรอยว่าเศียรพระมันไปอยู่ที่ไหนโดยเริ่มจากตามรอยพ่อของเขานั่นแหละที่ผ่านมาพระเอกกับพ่อเนี่ยไม่ค่อยสนิทใจกันเท่าไหร่พ่อพระเอกเนี่ยมักจะวางปริศนาเอาไว้ตั้งแต่เด็กยันโตพระเอกตามไปแกะรอยที่ห้องพ่อของเขาจนกระทั่งเขาได้พบว่าพ่อเนี่ยได้ซ่อนรหัสลับบางอย่างที่เป็นรหัสมอสและด้วยความที่คนพ่อคนแม่อัจฉริยะของพระเอกเขาก็สามารถแกะรหัสมอสที่พ่อเขาเนี่ยวางเอาไว้ได้ซึ่งหลังจากนั้นยู่หลันเองเนี่ยก็ตามรอยพระเอกมาจนเจอแล้วก็ได้แกะรหัสมอสเหมือนกับพระเอกเหมือนกันซึ่งรหัสมอสที่ว่าเนี่ยมันมีชื่อว่าฟู่กุยเป็นชื่อของคนคนหนึ่งที่พวกเขาจะต้องไปตามหาจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ไปตามหาผู้ชายที่ชื่อว่าฟู่กุยครับซึ่งฟู่กุยเนี่ยก็แกล้งเป็นคนตาบอดแล้วก็รับงานนวดอยู่ในโรงอาบน้ำแต่ก็โดนพระเอกจับได้อยู่ดีและเขาเนี่ยก็ถามฟู่กุยไปตรงๆว่าพ่อของพระเอกเนี่ยฝากอะไรถึงตัวเขาบ้างหรือเปล่าซึ่งฟู่กุยเนี่ยก็บอกว่าพ่อของนายเนี่ยฝากกระจกรูปนกไว้ให้แต่ว่ากระจกรูปนกเนี่ยฟู่กุยเอาไปขายให้กับเจ้าสัวเซินที่ตลาดมืดแล้วเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็หาเงินเลี้ยงชีพนะครับฟู่กุยเนี่ยก็เลยพาพระเอกไปที่ตลาดมืดแต่ว่าการจะเอากระจกคืนนั้นมันไม่ได้ง่ายเพราะของเนี่ยจะต้องถูกประมูลและการประมูลเนี่ยมันก็แพงมากอาจจะสูงถึง ห้าหมื่น หรือแสนหยวนเลยเป็นเวลาเดียวกันกับที่ฮู่หลันเนี่ยก็สะกดรอยตามแล้วก็เจอพวกพระเอกที่นี่เหมือนกันในตอนนั้นเนี่ยพระเอกรู้แน่นอนว่าเขาไม่สามารถประมูลสินค้าอันนี้ได้แน่นอนเขาจึงคิดแผนใหม่และด้วยความที่นี่เนี่ยมันคือตลาดมืดพระเอกเนี่ยก็เลยไปเดินเช่าของที่เป็นของแท้ ในราคาถูกบางคนดูเก๊ก็เอามาขายถูกๆมั่งแต่พระเอกเนี่ยก็ใช้ความชำนาญของตัวเองในการซื้อมาในราคาที่ถูกมากๆพระเอกเนี่ยก็กว้านซื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งเขาได้ของมาหลายสิบชิ้นและพระเอกเนี่ยก็เปิดโต๊ะเจรจาประมูลด้วยตัวเองเลยทำให้คนจากข้างในเนี่ยหลั่งไหลออกมาประมูลข้างนอกดีกว่าเพราะมันถูกกว่าแถมได้ของแท้อีกด้วยและในตอนนั้นเนี่ยฮู่หลันก็ได้แอบดูพระเอกตลอดเวลาทำให้เขาเนี่ยไปขอประมูลซื้อกระจกรูปนกตัดหน้าพระเอกส่วนพระเอกเนี่ยด้วยความที่ไปล้วงคองูเห่าหางกระดิ่งอย่างเจ้าสัวเซินแบบนั้นเนี่ยเขาก็ถูกเชิญตัวให้ไปพบและความจริงก็ได้ถูกเฉลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าสัวเซินไม่ใช่ผู้ชายแต่เป็นผู้หญิงต่างหากซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เอากระจกรูปนกที่พระเอกตามหามาให้ดู ว่าถ้าเกิดอยากได้เนี่ยก็เอาเงินมาซื้อไปสิแต่เธอก็ไม่ปล่อยไปง่ายๆครับเธอสั่งให้ลูกน้องเนี่ยจัดการกระทืบพระเอกเนื่องจากที่มาสร้างความปั่นป่วนในตลาดมืดของเธอไม่มีใครกล้าทำแบบนี้ทำให้พระเอกเนี่ยโดนค้อนทุบมือไป สองสาม ทีและเขาพยายามปกป้องไม่ให้กระจกนั้นโดนทุบแตกสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นนางเอกที่เธอต้องยกสมบัติส่วนตัวซึ่งเป็นของประจำตระกูลของเธอเพื่อแลกกับชีวิตของพระเอกและก็กระจกรูปนกใบนี้พอเจ้าสัวเซินเห็นว่าสมบัติของนางเอกเนี่ยเป็นของตระกูลดังของประธานห้าบุปชาติเธอก็เลยยอมปล่อยทั้งคู่ไปส่วนทางด้านฮู่หลันเนี่ยเขาก็ได้กระจกรูปนกไปเหมือนกันพอเขาพยายามแกะดูแล้วเนี่ยปรากฏว่ากระจกรูปนกนี้เนี่ยมันต้องใช้สองอันประกบกันซึ่งแน่นอนว่าอีกอันนึงเนี่ยมันก็อยู่ที่พระเอกนั่นเองนะครับทางด้านของฟู่กุยหลังจากที่พาพระเอกไปโดนตีนมาแล้วเนี่ยความจริงก็ได้ถูกเฉลยว่าเขาเนี่ยดันสนิทกับเจ้าสัวเซินซะอย่างนั้นเรียกว่าเป็นคนที่เหลี่ยมจัดพอสมควรแล้วครับหลังจากที่พระเอกโดนกระทืบจนสลบเขาก็มานอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยนางเอกมาคอยดูแลตลอดพระเอกก็จำได้สลืมสลือว่าฟู่กุยเนี่ยมาเยี่ยมแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าฟู่กุยเนี่ยขโมยเงินกับแผ่นกระดาษทำให้พระเอกเนี่ยต้องไปตามฟู่กุยที่สถานีรถไฟที่กำลังจะหนีพระเอกเนี่ยไปตามหาจนเจอแล้วเขาก็เอากระจกกับแผ่นกระดาษปริศนาเนี่ยมาส่องทับรวมกันจนทำให้พระเอกได้รู้ว่ามันยังขาดอีกหนึ่งแผ่นที่อยู่กับฮู่หลันนั่นเองฮู่หลันเนี่ยก็มาตามหาพระเอกเหมือนกันต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างรู้ว่ามันจะต้องใช้อีกอันของแต่ละคนจึงจะรู้ปริศนาทำให้ทั้งคู่เนี่ยก็แลกของกันอยู่ตรงริมสะพานแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ได้มีแก๊งมาเฟียปริศนามาอีกแล้วตามมาจับตัวพระเอกเอาไว้ทำให้พระเอกเนี่ยต้องต่อสู้และทำให้กระจกรูปนกเนี่ยตกลงไปข้างล่างจนแตกเป็นเสี่ยงในตอนนั้นนางเอกเนี่ยเธอก็เลยวิ่งมาเก็บแทนแล้วทั้งคู่เนี่ยก็จึงรีบวิ่งหนีไปด้วยกันพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ใช้เวลานั่งแกะปริศนาแต่ทว่าบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันดันหายไปทั้งคู่เนี่ยก็เลยคิดว่าหอชดช่วงน่ะอยู่ที่เมืองลัวเซิงแต่ตอนนั้นฟูกุยเนี่ยก็ได้เปลี่ยนใจที่จะมาช่วยพระเอกเนื่องจากเขาเห็นถึงความดีของพระเอกก็เลยบอกว่าวรรคสุดท้ายเนี่ยฉันอ่านหมดแล้วนายจะต้องไปหาชายตระกูลเจิ้งซึ่งพอฟูกุยพาพระเอกกับนางเอกไปปรากฏว่าตระกูลเจิ้งเนี่ยก็ดันเสียชีวิตแล้วแต่ก็โชคยังดีที่ตระกูลเจิ้งเนี่ยมีลูกชายซึ่งลูกชายของตระกูลเจิ้งเนี่ยผมจะเรียกเขาว่าอาเจิ้งนะครับตระกูลของอาเจิ้งเนี่ยก็เป็นเหมือนพวกคนที่ ผลิตวัตถุโบราณ จะเน้นงานฝีมือที่เป็นของแท้ แต่ทว่าขายก็ไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่ มักจะโดนกดราคาจากพวกนายทุนทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจพวกคนที่จะมาติดต่อซื้อขายพวกเขาเท่าไหร่ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยฮู่หลันก็ปลอมตัวมาเหมือนกันทำให้โดนจับได้ทั้งคู่ อาเจิ้งเนี่ยก็เลยจะจัดการสังหารทั้งคู่ทิ้ง แต่ในขณะนั้นฟู่กุยเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ บอกว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยเป็นลูกหลานของฟู่กุยนั่นเองทำให้ทั้งคู่เนี่ยยังไม่โดนกำจัด ฟู่กุยเนี่ยก็เลยบอกว่าเศียรหยกพระเนี่ยมีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยล้านหยวน ถ้าเกิดว่าอาเจิ้งเนี่ยให้พวกพระเอกช่วยตามหา ก็จะขายแล้วเอาเงินมาแบ่งกันคนละครึ่งทำให้อาเจิ้งเนี่ยก็รู้สึกชอบ เพราะเงินเยอะขนาดนั้นเนี่ยมันจะช่วยให้หมู่บ้านของเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นได้เยอะมาก จากนั้นพวกพระเอกนางเอกแล้วก็ฮู่หลันเนี่ยก็ได้ร่วมมือกันที่จะมอมเหล้าอาเจิ้ง แถมอาเจิ้งเนี่ยก็ยังชอบและไว้ใจนางเอกอีกด้วย เลยมอบกุญแจให้ โดยบอกว่าของสำคัญนั้นถูกเก็บไว้ที่สุสานเขาไห่ถัว เป็นที่เก็บเศียรพระแท้ พระเอกกับฮู่หลันเนี่ยก็เลยร่วมมือกันไปไขปริศนาเพื่อตามหาเศียรพระหยกแท้ ในทางกลับกันเนี่ยอาเจิ้งเนี่ยก็แกล้งเมาเพื่อหลอกใช้ให้พวกพระเอกไปไขปริศนาแทนเขา และเขาเนี่ยก็จะเก็บเศียรพระนั้นไปขายคนเดียว ไม่นานนักเนี่ยพวกแก๊งมาเฟียลึกลับก็ได้บุกขโยงมาที่นี่ครับทำให้เกิดการต่อสู้ปะทะกันระหว่างพวกอาเจิ้งกับพวกแก๊งมาเฟีย พวกของอาเจิ้งเนี่ยก็ต้านไว้ได้อยู่สักพัก และอาเจิ้งเนี่ยก็จับตัวนางเอกมา แล้วก็รีบบุกไปหาพระเอก ซึ่งในตอนนั้นพวกพระเอกเนี่ยก็ได้ไขปริศนาออกแล้ว สามารถเข้าไปยังหอโชติช่วงได้ และพวกเขาก็ได้เอาแจกันที่เป็นสมบัติของตระกูลอาเจิ้งมาวางไว้ตรงแท่นกุญแจเป็นการเปิดประตูเข้าไปสู่ข้างใน ซึ่งที่นี่เนี่ยมันคือหอโชติช่วงที่ถูกทำลาย มีฝุ่นจับเต็มไปหมด พอพวกเขาเข้าไปเนี่ยก็ดันพบว่าเศียรพระนั้นยังคงอยู่ที่เดิมไม่ได้ถูกขโมยไปไหน นั่นก็หมายความว่าพวกเขาเนี่ยโดนหลอกมาตลอดว่าเศียรพระนั้นถูกส่งมอบไปให้พวกญี่ปุ่น จากนั้นอาเจิ้งเนี่ยก็บังคับให้พระเอกไปดึงเศียรพระนั้นออกมาเพื่อที่จะเอาไปขาย แต่พระเอกก็เห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่บ่งบอกว่านี่คือกับดัก ถ้าเกิดว่าดึงเศียรพระออกมาเนี่ยจะต้องเกิดวิบัติแน่นอนอาเจิ้งเนี่ยก็ไม่เชื่อครับ เขาก็เลยไปดึงเศียรพระนั้นออกมา พระเอกกับฮู่หลันเนี่ยจึงอาศัยจังหวะตรงนี้ในการร่วมมือกันจัดการอาเจิ้ง และอาเจิ้งเนี่ยก็โดนพวกแก๊งมาเฟียบุกมาทีหลังและยิงเสียชีวิตไป จากนั้นพวกแก๊งมาเฟียลึกลับเนี่ยก็ได้เอาเศียรพระไปพร้อมกับฮู่หลันที่เปิดเผยตัวตนว่าจริงๆแล้วเขาก็คือพวกเดียวกับพวกแก๊งมาเฟียนี่เอง เขาไม่สนว่าจะต้องทำวิธีไหน ขอแค่ต้องการเศียรพระของแท้มาก็พอ ทำให้พระเอกเนี่ยก็โดนหักหลังอีกแล้ว จากนั้นไม่นานเนี่ยกับดักวิบัติมันก็ได้เริ่มต้นทำลายตัวมันเอง หอโชติช่วงที่นี่เนี่ยกำลังจะถล่มจากการที่ไปดึงเศียรพระออกมา ทำให้ฮู่หลันเนี่ยต้องรีบหอบเศียรพระ แล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาทิ้งให้พวกพระเอกกับนางเอกพร้อมกับฟู่กุยอยู่ข้างใน ซึ่งฟู่กุยเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บตอนต่อสู้ เขาโดนยิงไปที่ซี่โครงฝั่งซ้ายเสียเลือดมาก ลุกเดินต่อไม่ไหวแล้วก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวโปเตโต้ เขาจึงสั่งเสียพระเอกกับนางเอกไว้ให้รีบออกไปจากที่นี่ซะ พระเอกเนี่ยก็เลยหาช่องทางรูเล็กๆรีบมุดออกมาได้ทันก่อนที่หอชดช่วงจะถล่ม ส่วนทางด้านของฮู่หลันเนี่ยความจริงก็ได้ถูกเปิดเผยว่าเขาได้เอาเศียรพระหยกเนี่ยมาให้กับปู่ของเขานั่นเอง ปู่ของฮู่หลันเนี่ยต้องการเศียรพระแท้เพื่อเอามาเป็นสมบัติประจำตระกูลแต่ทว่าปู่ของพระเอกนั้นก็ไม่ยอมทำให้ปู่ของพระเอกเนี่ยเอาเศียรพระของแท้ไปซ่อนเพื่อรักษาสมบัติของชาติแล้วก็เป็นคนรับผิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนขายชาติโดยการขายของปลอมให้กับคนญี่ปุ่นส่วนทางด้านพระเอกกับนางเอกก็รอดมาได้ระหว่างที่รอดมาได้เนี่ยพระเอกก็ได้คิดถึงการเรียบเรียงร้อยเรื่องราวต่างๆจนทำให้เขาได้พบข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งว่าเศียรพระจริงๆแล้วเนี่ยของแท้ยังไม่ได้ถูกค้นพบในเวลาเดียวกันพิธีส่งมอบเศียรพระเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับโดยจะเป็นการส่งมอบจากญี่ปุ่นกลับมาที่เมืองจีนให้กับฮู่หลันหนึ่งในห้าของตระกูลบุปชาติแต่แทนที่ฮู่หลันเนี่ยจะรับเศียรพระเอาไว้แล้วก็ทำให้เรื่องมันเงียบๆไปฮู่หลันเนี่ยก็กลับแฉความลับของประธานว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอเศียรพระนี้เนี่ยมันคือของปลอมผมได้แจ้งไปทางประธานแล้วแต่ประธานก็เมินเฉยแล้วก็มีนักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยลงความเห็นว่าอันนี้เนี่ยมันคือของปลอมเราได้ค้นหาของจริงจนเจอแล้วซึ่งของจริงเนี่ยก็คืออันนี้นี่เองที่ผมไปเจอมาฮู่หลันเนี่ยก็ชี้ตำหนิชี้ถึงการขัดชี้ถึงร่องรอยต่างๆว่ามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างของแท้กับของเก๊ทำให้ประธานหวงเนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งประธานทันทีในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะจบลงจู่ๆพระเอกเนี่ยเขาก็โผล่มาพร้อมกับบอกว่าเศียรพระทั้งคู่เนี่ยมันก็เก๊ทั้งนั้นแหละเออแม่งเก๊แล้วเก๊อีกอะไรวะเนี่ยหนังและพระเอกเนี่ยก็หอบกระเป๋าใบหนึ่งขึ้นมาพูดบนเวทีว่าเศียรพระของแท้เนี่ยผมได้นำมาด้วยแต่พอพระเอกเปิดกระเป๋าออกมาปรากฏว่ามันไม่ใช่เศียรพระแต่มันคือค้อนและพระเอกเนี่ยก็ใช้ค้อนเนี่ยแหละทุบเศียรพระหยกอันแรกซึ่งเป็นการทุบไปที่เกศาทำให้เศียรพระนั้นแตกกระเจิงออกมาและภายในนั้นเนี่ยมันก็ได้มีเศียรพระของแท้อยู่เป็นของแท้ที่แฝงอยู่ภายใต้ของปลอมตามคติของห้าบุปชาติทุบของเทียมเพื่อรักษาของแท้สุดท้ายความจริงก็ได้ถูกคลี่คลายว่าเศียรพระจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คืออันแรกนั่นแหละแต่ว่ามันถูกบดบังไปด้วยของเก๊ครับโอ้โหหนังส้นตีนอะไรวะเนี่ยปวดกระบาลชิบหายแมงสับไปสับมาสุดท้ายพระเอกเนี่ยก็สามารถล้างมลทินให้กับตระกูลของตัวเองได้สำเร็จว่าตระกูลของเขานั้นไม่ได้ขายสมบัติของชาติแต่ทำไปก็เพื่อปกป้องสมบัติของชาติต่างหากแล้วครับและเรื่องราวของหนังเนี่ยมันก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุโบราณสมบัติของชาติของจีนนั่นแหละหักเหลี่ยมกันไปนะครับซับซ้อนชิงไหวชิงพริบก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่อง สาม เอ็ม Movie ด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ